สันคมแสนครับหมายเลข6ปานเดชาเงินประเสริฐหมายเลข7ฟิลิเป้อโมริมหมายเลข5กัปตันทีมครับอับดุลฮาฟิดนีบูหมายเลข7สุทธิพงษ์ใหญ่
เอาละครับเกมเริ่มครับเป็นทั้งฝั่งขอนแก่นยูครับ ในเสื้อสีเลือดหมูนะครับ หยอดขึ้นไปเองจะให้กับอามาดูเกี่ยวได้จังหวะนี้แต่ว่าเก็บมาได้อ้าวแล้วอามาดูได้โอกาสไหลมาจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โห กระชากขึ้นมาเฟลิเป้มีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ1-0ครับขอนแก่นยูไนเต็ดออกนำแก้ตัวได้สำเร็จครับ
จนมีช่องแล้วขอยิงลูกนี้เสียบเสาเข้าไปเลยครับฟิลิเป้โบริมครับ โอ้ลูกนี้ต้องให้ครับ
แล้วมาที่ชิสนุพงศ์ตอกส้นให้อาทิตย์หลุดแล้วเลือกยิงลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดมากครับ2-0ครับอาทิตย์บุตรจินดา ไม่มีธงครับดีใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คกันครับ
ตำแหน่งอาทิตย์จะหลุดเดี่ยวไปเลยนะครับ นี่ครับเจ้าตัวทำหน้าลังเลว่าล้ำไหมโอ้แต่ว่าพอธงไม่ขึ้นก็เฮไปก่อนโดนตัดกลางทางครับแล้วขอนแก่นเนี่ยจ่ายบอลดูจังหวะตอกส้นโอ้โหแบบนี้สบายครับ
โอ้โห เหลือ
เหลือเลยครับแล้วยิงเนี่ยเด็ดขาดมาก
เติมมาได้สุวิทย์ ชิสนุพงศ์ให้มาที่สุวิทย์อีกทีหนึ่งหลุดมาแล้วครับสุวิทย์เข้าเขตโทษเลือกยังไงสุวิทย์เลือกจ่ายแล้วลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ3-0เอาจนได้ครับจากฟิลิเป้อโมริม
นี่แล้วชมนะครับเป็นจังหวะสวนกลับขึ้นมาใช้โอกาสไม่เปลืองครับ ชิสนุพงศ์มาคือแขนเนี่ยกางออกมาจากร่างกายชัดเจนนะครับแล้วโดนเสร็จมันเปลี่ยนทิศทางด้วยครับ
ครับ
แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหมันแขนเลยล่ะครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ
สาวัฒน์สวนแก้ว2ประตูครับเอาละครับอาทิตย์บุตรจินดาวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ4-0ครับ
เข้าไปครับ นาทีที่75นะครับ ขอนแก่นขึ้นนำสงขลา FC
คิมจูชาน ไปคนเดียวเราให้มาได้ด้วยครับแล้วลูกนี้หลุดมายิงอ้าวเรียบร้อยครับไล่ขึ้นมา 1-4 ครับลูกนี้โอ้ยิงสวยด้วยครับ
โอ้แต่ว่าช่องว่างสกอร์ก่อนจะยิงได้มัน4ลูกครับจังหวะนี้ยิงไล่มา1-4ครับดูจังหวะเข้าทำครับ
โอ้กำลังดีๆครับเซนเตอร์ตัวหลักโดนแบนเปิดขึ้นมาที่ว่างครับเอาแล้วครับวรฤทธิ์สเปรย์ขึ้นไปแล้วอาทิตย์ไปรอในจุดนัดพบวรฤทธิ์เลือกแล้วครับเปิดมาอาทิตย์ไม่โดนแล้วลูกนี้ยังได้มงครับโอ้ เอาแล้วครับ5-1ครับ คือเล่นกับอามาดูได้ค่อนข้างลงล็อกเลยนะครับตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวา
ยิงแบบนี้นี่ก็
เต็ดเปิดบ้านไล่ถล่มเอาชนะสงขลา FC ไป5